ไม่แก้แล้วกัน เขาไม่ได้พกปืนมากับฉันเลย ดูเหมือนจะงงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้โดนปล้น เขาโดนปล้นหมายความว่าเขาปลอดภัยมาก พวกเขาก็จะคอยแบกของให้คนอื่น แล้วก็ไม่แบกให้เรา คนละนัดคนละบาท ห้าห้าห้า ห้า นายมันไม่ซื่อสัตย์เลย ไปกันเถอะ ไปดึงเบรกเกอร์กัน จะบุกไปที่ไหน ขึ้น อ่า ยินดีต้อนรับกูลูรู และโกลูน่าด้วย อะไรนะ ฉันคิดว่าพวกเขากำลังลากคน ขอโทษที ฉันควรจะไปหาคน ฉันมาแล้วอดทนหน่อย ลากตรงๆแบบนี้เลยเหรอ พี่น้องซีอูซูชนะแล้ว อ่า ดีแล้วที่คุณอยู่ ฉันคือ อา เป็นคู่คู่เหมือนกัน อย่าเฉี่ยวฉัน อย่าเฉี่ยวฉัน บรรพบุรุษของไวรอนจะเป็นอาได้ยังไง ไม่ ไม่ตะกี้ตายแล้ว อา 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 พี่น้องอา อา อะไร พี่น้องอา ว้าว ฉันคิดว่าพวกเขาหนีไปแล้ว หมดแล้ว ยังเหลือห้าคู่ ฮะ สวัสดีทุกคน เพื่อนอย่าเพิ่งทำอะไร ไม่มีใครลงมือ ทุกอย่างสงบสุข